ร้านติดต่อให้เอาในที่เสือไปไป
หึ
ไปหาถ่ายอันนี้
อ่าไปหาไปตี
เทพ
แต่ก็ถ้วยถ้วยยังครบอยู่ได้แหละกินกินแต่ สบายดีพี่น้อง
แนะนำตัวหน่อยตี
แนะนำโตว
สาวแดงเด้อ
สาวแดงบ้าน
บรรณาจารย์
บ้านนาจารย์พ่อแม่พี่น้อง
คือ
สาวโหลดจะหน้าพี่น้อง
สาวรจนาทางนั้นสาวเสือนี่เด้สุดเนาะ
วันอาจารย์
สาวดอน ว่าอยู่มีแต่พวงงามๆเนาะอันนี้เนาะ
ดอนนะ
ปวดโพยลีลอ
อืม
ตายเด้
ที่คุยพี่น้องเอ้ยอันบ่าวอันนี้นะว่าแม่นผู้บ่าวนะผู้สาว
ผู้สาวใดไปว่าผู้บ่าวใด
บ่คือบันไดนะเพิ่น
บ่เห็นก็เลยขี้คุยแน่พี่น้อง
คุยพี่น้อง
อ่า
บ่เห็นนางมา
เอ้ยจน กายอันย่อขาวกับบ่ท่า
นางก็บ่ทักบอกจักดี้เออ มาทั้ง
ไอ้ไอ้ เขาเจ้ามารอบก่อนนี่โตบ่เห็นซะบ่
บ่เห็น
มารอบก่อนร้านบวช
เออแม่นแหละเนาะแม่น
อ้าวบอกตอนเพิ่นบ่ได้บวชนะทักหาเพิ่นก็ขี้คุยบ่ตอบ
ใส่ผ้าเหลืองมาเป็นทำไม
อืม
สงสัยเป็นน้ำแท้หัวอยู่
คนถือศีลตอนนั้น
ๆสาวดอนสาวแดง
โดยเพิ่นถือศีล
แปดโมงเก้าโมงเพิ่นเฮาก็
สาวดอน คนนั้นสาวดอนนี่สาวสาวนี่สาว
เรียก
จักลืมเลยจักสาวพี่สัง
แดง ลืมสื่อสักเมื่อกี้
สาวแดงคน
สาว
สาวแดง
สาวแดน
เอ้า
สาวดอน
แดนกับดอน
สาวโล
พี่น้องกันนี่เนาะ
อันนี้เป็นเอื้อย
โอ้สมพอ
คอยว่าหน้าตาคล้ายๆกัน
อ่า ใช่ครับ
น้องจังหวะน้อง
แดนดอน
ไอ้ ถามได้ไหมว่าเขาเจ้าโสดเบิดสองบ่
โอ้ยโสดโสด
เฮ้ย
โสดบนท้องจีบได้
ฮะ
มันทำบ่ได้เว้ย
เออ
มันอายว่ะ
ก็อาย
ยันตอบบ่ได้ยันบ่ตักถาม
มีการอาย
อืม
คืนจัก
<coughs>
อายอะ
แสดงว่ามาจีบผู้สาวแม่นบ่
โสดโสดหาอยู่
พระพระเสี่ยวมาจีบผู้สาวน่ะ
กะ
เลือกเอา
กระเทือนเสี่ยวได้ว่าขนาดนั่นแหละเนาะ
น่านะ
ฮัลโหล
นั่งนั่งเสี่ยวนั่ง
อาลูกหลานเฮาเด้อมาสวยโจกพระเข้าในอยู่ทางนอกเนาะ
เอาไปไปจมพระข่าวก่อนเดี๋ยวว่ากันเนาะ
เออเพราะว่าทางครูบา
อ่ะ
บ่ได้ได้
อาจารย์เฮา
ได้ได้ได้ไปไป
นั่งนั่งต้นน่ะ
เออก็ถือว่าสำเร็จพิธีเนาะใน
บอฮะสินะ
เออตอนเที่ยงเออรับประทานอาหารหรือว่า
คนคนหลายดอกเขาไปโจมหลายดอก
ทาง
แอะซอยกันนี่แหละหลาย
เออมานั่งไง
เพิ่นก็ถือว่าเนาะ
มานั่งนี่โต๊ะนะ
ฮะ
พวกเฮาก็ถือว่าสำเร็จไปแล้ว
ให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาด้วยสาวแดงนะ
เออในการถวายทาน
สาวแดงนะถอดหมวกถอดผ้าปิดปากเอาด้วย
เป็นไปได้อยากให้
เออ อันนี้
เนาะ
เป็นไปได้อยากให้ถอดผ้า
ผูกคำมาโจก
เว้าสัตว์
ปิดปาก
อะไรเลย
สิฮู้บ่ว่าหน้าตาเป็นแนวใด
เออ
โอ้ยข้าสิตื่นข้าสิ
ไปพานี่บ่ให้เด้อพานี่
เอา เป็นพี่น้องกันเด้หน้าตาคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าอยากฮู้ว่า
เออ เออ
ดอนเฮาน่ะบ่เป็นพี่น้องกันบ่
เออ โดย
เฮาน่ะเฮาน่ะเป็นพี่น้องกันแต่วันนี้บ่
อันนี้นะคือเอื้อยกับน้องแท้ๆเลยแม่นบ่ เอื้อยกับน้องแท้ๆอ่า
นี่ คือสิแม่น ภาษาบ่แม่นแดนกับดอนดอกเฮ้ย
แดง
แดน
แดงบ่แม่นนั่น
แดงกับดอนโอ
แดงกับดอน้
ยเฮ็ดโตจนบ่ถือผู้บ่าวก็ได้
คนก็จะ
โคตรโพยเนาะเพลินละลงอ่ะลงอ่ะ
ทำ ทำตัวบ่ถูกแล้วเว้ากัน
เจ้าน่ะบอกผู้นี้ไปซะก่อน เออจะบอกผู้นี้ไปเลยจีบได้
อืม
โอ
จีบผู้ใดก็จะผู้นี้น่ะญาติญาติเอาเจ้าก่อนหั่นนะ
้ โอ้ตัวจากสะบะ
เพราะว่าเพราะว่าเคยไปนำกันแล้วฮู้นิสัยกันหั่นนะว่าเราก็สิญาติก่อนผู้
อืม
เป็นไงคือมาขากันนั่นแต่เฮิงแท้
นี้นะ
อ่ะขากันทั้งอ้อไปเลยเว้ย
บ่ได้ออกเลย
ตรงๆเลยบ่
อะไร อาถือว่าทางครูบาใจเนาะก็ส่วนบุญส่วนกุศลเป็นโมทนาสองหมื่นกีบเออทางครูถึงศรีสว่างก็สองหมื่นกีบสองหมื่นกีบเออทางครูโพเจ้าอธิการวัดทางเออนามโมเอาคุณบุญสว่างหนึ่งร้อยบาทเออทางครูบากีน้องคุณตองสโนหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเนาะ
เป็นไดอาหารการกิน พอใจอยู่บ่
เออ
พอใจพอใจอาหารการกิน
เอา ถือว่าอันนี้เป็นทางครูบาอาจารย์เฮาเนาะถือว่าได้ส่วนบุญส่วนกุศล
คนเสิร์ฟให้ได้พอใจอยู่บ่
เนาะอุปโมทนาเออนำเมนวลเนาะ เออเอาประเดชพระคุณทางปูเกียงเนาะ
นั่งเฮ้ยนั่งเชียวนั่ง
เออห้องประธานอพสเฮาหรือว่าเขตเฮานี่แหละเนาะก็มีปัจจัยสามหมื่นกีบสามหมื่นกีบอนุโมทนาสาธุ
นั่งนั่ง ฮะ บ่ได้เฮาเป็นตากล้อง บ่ได้เฮาเป็นตากล้อง
เนาะเออเอา
สาธุสาธุเอา
เออสามสิบพันกีบทางปูเกียงเฮาเนาะอ่าอันนี้ถือว่าทางครูบาอาจารย์เนาะถือว่าก็ได้
ยับไปใกล้ๆเนี่ยโอ้มันก็บ่เห็นเลยเฮ้ย
เออส่วนบุญส่วนกุศลคือกันเนาะอุทิศบุญกุศลส่วนนี้ถึงดวงวิญญาณเออของแม่นวลเด้อที่ให้มาหับจับเอาเนาะ
ยับเข้าไป เออ ยับเข้าไปคันเต็กโซนนี่เต้งเข้าไปนั่งเองเดียวนี่นะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตีสิมตัวก่อน
ฮะ
ให้ตีสิมตัวก่อน
เจ้าเอามาอีกเรื่องทางปู่พงเนาะ
หาเทคนิค
บ่บ่
เจ้าอธิการวัดทางนาบอ เจ้ากาได้ปโมทนาเออนำแม่นวลมีปัจจัยสองหมื่นกีบสองหมื่นกีบอนุโมทนาสาธุ
ห่านก็ได้แห่งคุ้ง คันเว้าแห่งคุ้งโลด เว้าแห่งคุ้งเลยเฮ้ย
เนาะเจ้าเอาเอาหลักทองให้แน่แม่เอ้ยหลักทองให้แน่เนาะเออเจ้า
อ่า ต่อ ต่อใหม่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เจ๊นี่
เออข่าวเลยครับ
บ่จัก เอาเว้าได้ไหมบางทีเว้าไปสั่งกันอยู่คือเว้าเรื่องสีร้อนๆแลนๆนี่
เมื่อคืนนี่ก็นั่งผู้เดียวได้อยู่เนี่ยพออยู่ผู้เดียวจนสดแจ้
เบิ่นเฮาแล้ววะ
อืม
เห็นม้อย
เขาก็ย่างไปเขาก็ซ่อมอยู่
อืมบ่เห็น
บ่เห็น
คันคอยนี่บ่ได้จับสร้างไปก็คอยมานั่ง
ใน ในใจนี่คือสิ
ให้ยายอิงส่วนมาเอาทิปข่าวมาไว้กับญาติบ่มาเขาก็อยู่ผู้เดียว
ในใจนี่คือสิคิดหาอยู่เนาะ
บ่ได้บ่ได้เห็นเป็นตาสำพิงถวยคือเขาเจ้าบ่
หืม
บ่ได้เห็นตาสำมากระบิ่งถวยคือเขาเจ้าบ่ อันเรียกบ่ส่วนเรียกเราว่าตาห้าวกระบิ่งถวย
บ่แม่นว่า มันว่าว่าเรื่องหมาเห่าก็มีมื้อนั้นแหละที่มันเห่า
คือมันสิแทกบ่กันนี่มัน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 อันนั้น
มือที่เรา
กับกับมื้อที่ ก่อนเราสิเสียสองมื้อเขาอยู่ผู้เดียว พอไปอาบน้ำนะเห่าเห่าตะเกียบนี่ลงไปฮอด
เออก็แม่น
ฮอดกกม่วงเห่าไปเห่ามาพอแล้วอาบน้ำเขาก็ยืดคอซองในหูแล้วก็บ่เห็นหยังได้เขาก็ ถ้ามันเห่าหยังก็ว่ามีคนยังก็บ่มีสองมื้อมันเห่า
เอออยู่น้ำเฮาเนี่ยแหละ กกกม่วงแท้กกม่วงเปนี้ กกม่วงในเปนี่บ่
เห่าลงไปลงมาขึ้นเห็นยัง
อืม
เบิดสี่โตเลยมันเห่ามายืนเห่า
ข้าวแล้วแรกใช่
คอยออกมาห้องน้ำเขาก็แนมเบิ่งมันเห่า กับมือเอาลงปลามาก่อน แม่เจ๊จะแดกไปไล่ไม้
เออ
เห่าอะไร
อยู่สวนน้อง
ข้ามมาแล้วเห่า
ไปถาม
แค่นี้ เออเอาแล้วให้มันแล้วบ่ทันในเมื่อ เออเออจังน้อยจังน้อยกินข้าวก่อน
อืม เจอเป็นบางคน
เขาไม่ได้ขึ้นญาติมาขึ้นกันเขาอยู่ผู้เดียวนี่ชอบแจ้ง นั่งไว้
บ่มีเราเก่งนะ
อยู่กับแม่บักล่างแล้วอยู่ฮอด
เออของเธอบ่ได้ยาก
สิบโมงแล้วก็มานอนบัดเขาอยู่ผู้เดียวว่าจะเข้าไปนอนแล้วเขามาสร้างแหน ไม่ให้กับข้าวบัดเนี่ยไม่ไปอยู่เขาอยู่ผู้เดียวมาดังไฟ เอาสิ้นมาด่าได้เขาเอง
แขก แขกคนก็อยากบางเลยแหละตอนนี้พี่น้องเอ้ย
อยู่ผู้เดียว พอดีกระเทินเที่ยงคืนก็เลยเอ้ยผมไปนอนดอกเดี๋ยวเขากะนั่นแหละเออ
ถามว่า
เขาขายง่วง
คือมือคือ บอกคือมือต้มซบอันนี้มืองานบุญเขาเจ้าทยอยมาเรื่อย
อืมห้องห้องมือแรงคือจังเนาะ
ๆฮอดมื้อแลง พอกินข้าวกินน้ำแลงอีกเขาเจ้าก็มาอีก
อยู่แล้วบ่ไอ้น่ะยำเฮาน่ะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วบ้านนี่เนาะ
ข้าวนี่เฮ็ดช่องชั้นนำบ่ทัน
เมื่อจากหมอบะมีน้ำเสื่อมเจ้า
เออนี่
สามห่อ
สองหมออันหมอที่สามเหตุใหม่
สามกำลังเบิดอีกแล้ว
แสดงว่าเป็นงัวน่ะหมอละโลไปสามโล
รอบเช้าตั้งแต่อัน เจ็ดโมงเก้าโมงสิบโมงนี่เฮ็ดบ่ทันเลยไวไวไว
คิดว่าสิบ่พอเนาะ คิดว่าสิบ่พอได้นี่
พวกคนกระจ่า
และมื้อแลง
เขาย่าเริ่มมาแล้วยายย่ามา
อืม
เริ่มนะ
ยังกับบ่หลายยังส่วนน้อย
เพิ่งฮอดฮอดเที่ยงแล้วเพิ่งคนก็เริ่มเบิดแล้ว ตอนแรกมันจะบ่ค่อยหลายหรอก
คันเฮางานน่ะแม่นงานในรอบนึงอีกรอบแรงนะเฮาก็บ่ได้งานเลย
ยำกับเบิดหมอที่สามพี่น้องเป็นงัวหมอละโลพี่น้องเอ้ยทางนั้นหัวสู้อะสู้อะได้ยินว่าเขาเจ้าเมาเป็นงัว
เฮ็ดอัน
อืม
เฮ็ดอันน้ำยำนี่บ่ทันมันเบิดเอาข้าวแล่นไปเฮ็ด
เขาเจ้าว่าหยอกกันพี่น้องเอ้ย
แซวกัน
มันจ่ายฮะ
มือยำ ไอ้มือสูบลามจักไปทางใดเลยคือสิโตนนี้เลย
มือสุดลาดละลายมือแต่มือย่ำ มือเดียวตลอด
อืม เมื่อมือสูบลาบคือไอ้ตวน
ไปใช้สับ
ไอ้ตวน
นั่งเขาหัวม่วงอยู่ปักแตกอยู่
เออตัวนี้แหละมันก็จิขั้นมือจิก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 อยากไป หายใจมันก็คือสิว่าคนคือเบิดจักเถื่อเนาะมันสิว่านะ
ประเภทยำเป็นบ่าว
แม่ก็เลยไป
คนบ้านก็ไปในแม่กูก็สิว่าแล้ว
จนสุดงานจนแล้วงานประเภทยำนี่บ่าวหมีรับผิดชอบ
อืม แต่ว่าจะกินปลาตัวยังไปคั่วอยู่ เออหรือว่าสิกินแล้วบ่ หิวแล้ว อยากกินข้าวอยู่ อยากกินข้าวอีกบ่ เฮาบ่อยาก เบิ่งดูลูกสาวเขาดิ
ชุดสีแดงซะสวยเลย
เก็บโตอยู่ในแต่ในใน โอเคพี่น้องเอ้ย จบคลิปไปสำนี้แหละพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณที่เข้าเบิ่งมาชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ไปละสำบายดีสำบายดี.